จริงๆที่เอาคำรับสารภาพเขาเราไม่รู้ที่เขารับสารภาพคือคิดวันเดียวแล้วทำเลย ก่อเหตุเลย ครับมีปัญหาทางด้านการเงินนิดนึงแล้วต้องใช้เงิน ครับบอกเขาจริงๆตามคำรับสารภาพไปตั้งหลายวันเลยยังไม่ไปขายเลยเดี๋ยวไปเก็บไว้แสดงก็ไม่ได้เดือดร้อนจริง
ทำไมเขาต้องหลอมทองเส้น
ไม่ได้ถามใครถามผู้กำกับถามนะ
ทดลองดูแค่เผาอยู่
ลองเฉยๆไม่มีเหตุผลใด เผาไปเส้นหนึ่งครับ ก็ลองเผาดูไม่มีเหตุผลใด อ้างว่ามีปัญหาเรื่องการเงินแต่ก่อเหตุตั้งหลายวันก็ยังเอาไปซุกไว้ไม่ได้ไปขายไม่ได้ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินมาใช้เปล่าครับ
เพราะเหตุผลที่ว่ามีการแตะแกะสติ๊กเกอร์จากหมวกออกเขาให้เหตุผลว่าไง
ที่แปะเนี่ยเหรอโอ้อำพรางเมื่อการถูกจับนะครับมีการวางแผนคิดว่าจะทำไงแกล้งขาเป๋ <laughs> เพื่อให้ตำรวจไม่ว่าไปตามหาคนขาเป๋เขาจริงขาไม่เป๋ไอการวางแผนเอารถคนอื่นขโมยรถเขาไปก่อเหตุ แล้วรถตัวเองไปซ่อนไว้มีการเรียกรถแก๊ปมารับเพื่อหลบหนีอะไรเงี้ยอันนี้ไปวางแผนผมดูเหมือนกับเหมือนดูหนังดูอะไรมาดูละครมาดูอะไรมาเงี้ยแล้วทำเลียนแบบ
เลียนแบบหนังใช่ไหม
เลียนแบบแล้วก็ไม่เดือดร้อนจริงถ้าเดือดร้อนจริงส่วนใหญ่จะรีบจำหน่ายเพื่อเอาเงินไปใช้แปลงรูปแล้วจบก็เอาไปเก็บไว้เฉย
เบื้องต้นเขาสำนึกผิดบ้างไหม
ก็คุยเขาก็สำนึกผิดนะก็ถึงรับสาภาพนะครับเขาก็น่าจะสำนึกผิดแต่ว่า ไม่ทราบเหตุผลแท้จริงว่าเหตุผลกลใดว่าทำไมถึงทำเขาบอกเดือดร้อนเรื่องเงินเราก็ฟังแต่ฟังเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้เอาไปใช้เลยนี่ก็ตั้งหลายวันแล้ว
เห็นบอกว่าจะเอาเงินไปปลูกกัญชา
อันนี้ไม่ทราบข้อเท็จจริงว่า ยังไงครับแต่เขาบอกเขาเดือดร้อนเรื่องเงินพอก่อเหตุไปก็ไม่ได้เอาไปทำเป็นเงินนะมันก็ยังเป็นทองเหมือนเดิม แล้วทองที่เป็นเส้นก็ไปหลอมแค่นั้นเอง
อันนี้ถือว่าใช้เวลาพอสมควร6 วันในความยากของคดีนี้อยู่ตรงไหนครับท่านครับ
ก็ตรงนี้ไม่ยากเท่าไหร่ครับเราต้องการความละเอียดรอบคอบซึ่งเรารู้แต่ตอนแรกละ ซึ่งตัวผู้ต้องหาในคดีเนี่ยเราเรียกมาสอบก่อนแล้ว
เบื้องต้นเราแจ้งกี่ข้อหาครับ
ผู้กำกับกี่ว่าชิงทรัพย์อย่างเดียวครับชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธนะครับ
ก็ลักทรัพย์รถจักรยานยนต์
อ๋อลักทรัพย์ของรถของคนตกปลาไปด้วย ครับเอาไปก่อเหตุ